สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่า ในเรื่องของซอฟต์แวร์รถไฟฟ้า ORA Good Cat นะครับ เริ่มจะเข้ามาให้ผู้ใช้งานนะครับได้อัปเดตกันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้แอปเองนะครับจะเอารถตัวเองนะครับเข้าไป update software นะครับที่ศูนย์ Great Wall Motor สาขาอุดมสุขนะครับก็เป็นสาขาของพระนครนะครับเป็น dealer ของพระนคร วันนี้เราจะเอา ORA Good Cat GT นะครับเข้าไปอัปเดตเฟิร์มแวร์ที่เขาแจ้งกันมานะครับว่ามีอัปเดตหลายรายการเลยเดี๋ยวเราไปดูรายการกันนะครับว่าจะอัปเดตแล้วการใช้งานจริงจะเป็นยังไงนะครับคลิปนี้นะครับอาจจะออกมาช้าหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยว่างนะครับคนอาจจะเคยออกกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับคลิปในการทำ update software ล่าสุดในปี 2024 นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาติดตามชมกันนะครับว่า ORA Good Cat GT ผลิตที่จีนนะครับ update software ปี 2024 แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ถึงที่โชว์รูม Great Wall Motor แล้วนะครับ ที่สาขาพระนครอุดมสุขนะครับ นี่เลยก็จะมี คนมา ต้อนรับอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปติดตามชมกันนะครับ ว่าบรรยากาศ update software ใหม่ล่าสุดของ ORA Good Cat จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์โชว์รูม Great Wall Motor ที่ อุดมสุขเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้พี่ที่รับรถก็ กำลังตรวจสอบรถอยู่นะครับ ซึ่งพี่เขาแจ้งว่าจะใช้เวลาการอัปเดตเนี่ยอยู่ถึง 4 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง เขาบอกว่า ORA Good Cat GT จะใช้เวลาอัปเดตมากกว่ารุ่นอื่น ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาติดตามชมกันนะครับ หลังจากที่ update software แล้ว จะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้รถของเรานะครับ ORA Good Cat GT นะครับที่ผลิตในจีนของแอปเองนะครับ ก็ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆแล้วใช้เวลาไม่นานนะครับ ตอนแรกเจ้าหน้าที่ที่โชว์รูมนะครับบอกว่าใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ แต่สรุปแล้ว ใช้เวลาไปประมาณแค่ 2 ชั่วโมงเองนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ขับรถกลับมาบ้านแล้วนะครับ ก็อยากจะเอามาถ่ายที่บ้านดีกว่านะครับ เพราะว่าที่โชว์รูมค่อนข้างที่จะมีรถวุ่นวายนะครับ ก็เลยกลับมาถึงบ้าน ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับ ว่าการ update software ของ ORA Good Cat GT ที่ผลิตในจีนแล้วนะครับ ออกมาแล้วการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวติดตามชมกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแอปจะให้ดู การประกาศของ Great Wall ก่อนนะครับ ที่เขาประกาศในเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็ในเพจนะครับ มันมีการ update software อะไรบ้างนะครับ จะมีอยู่คร่าวๆ 7 รายการนะครับ ก็จะมีการ เป็นโหมดการจำโหมดการขับขี่นะครับ แล้วก็ข้อ 2 จะเป็นการจำระดับการกู้คืนพวกพลังงานต่างๆนะครับ อันดับ3นะครับจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของพวกระบบนะครับให้ดีขึ้นนะครับ การเพิ่มเปิดปุ่มเปิดปิดเมนูนะครับ เป็นปุ่มเปิดปิดด้วยคำสั่งเสียงอันนี้นะครับ มีเพิ่มมาให้ การแก้ไขวิทยุเปิดเองหลังจากสตาร์ทรถนะครับ การแก้ไขเสียงสัญญาณไฟเลี้ยวที่ไม่สัมพันธ์กับเวลาที่มันกระพริบมานะครับ อันนี้มีปัญหาตอนแรกเลย แล้วก็ข้อที่ 7 อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับรถผมจะเป็นการเกี่ยวกับระบบ V2L นะครับที่ เกี่ยวกับเรื่องการใช้ปลั๊กนอกเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยเป็นรุ่นที่ผลิตนำเข้าจากจีนนะครับ ไม่มีโหมดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้จริงคร่าวๆโดยรวมนะครับ ว่ามีอะไรที่แตกต่างกันครับ ขอเริ่มต้นตั้งแต่เรา ล็อกรถกันเลยดีกว่านะครับ ล็อกรถเปิดรถนะครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างครับ อันนี้เวลาล็อกรถนะครับ กระจกพับเหมือนเดิม มันสามารถ setting ได้นะครับ บางคนอัพมาแล้วกระจกไม่พับอาจจะลืม setting นะครับ แต่ของแอป setting ไว้แล้วนะครับ กระจกเปิดปิด พับเองได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดล็อกกันเลยครับ เริ่มจากเข้ามาในรถเลยนะครับ ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง ก่อนอื่นบอกเลยเวอร์ชันเก่าสตาร์ทรถมาปุ๊บ วิทยุติดเองครับ แน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เหยียบเบรกนะครับ แล้วลองสตาร์ทเลย แอร์เปิด วิทยุเปิดไหม ไม่เปิด เปิดไหมครับ ลองดูกันครับ ไม่เปิดนะครับ แต่เมื่อกี้มีเสียงแบบ ตึ้งขึ้นมานิดนึงนะครับ เขาบอกกำลังอัปเดตวิทยุ อันนี้ไม่รู้ว่า ระยะยาวจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า เมื่อกี้แอบตกใจนิดนึงนะครับ อันนี้แบบสถานการณ์จริงเลยเนาะ นี่ไง ยังเปิดอยู่เลยนะครับ หนึ่งข้อ ที่ยัง ไม่ได้ ว่าเป็นความจริงจากการที่อัปเดตนะครับ วิทยุยังเปิดอยู่เลยครับ วิธีการแก้ไขของผมนะครับ คือเสียบ Apple CarPlay ค้างเอาไว้ ก็คือผมใช้ Apple CarPlay แบบนี้ไร้สายนะครับ เปิดเสียบทิ้งไว้เลยนะครับ วิทยุไม่ดังเองแน่นอน สรุปนะครับ ข้อที่เป็นปัญหาวิทยุเปิดขึ้นเองยังแก้ไขไม่ได้นะครับ ก็ ยังเหมือนเดิมนะครับ อีกหนึ่งอย่างเดี๋ยวเราจะมาชมกันครับว่า จะมีปัญหาหรือไม่ในเรื่องของคำสั่งเสียงที่ว่า ถ้าเรานั่งแล้วเราพูดคำว่าบ้าน เขาจะกลับบ้านให้เราอีกหรือเปล่าครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูเลย ลองพูดคำว่าบ้าน กลับบ้าน ไม่มีแล้วนะ อันนี้ผ่านอันนี้ผ่านบ้าน กลับบ้าน ไม่มีแล้วครับท่านผู้ชม ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนต่อไปขออนุญาตเป็นภาพรวมบ้างนะครับท่านผู้ชม ภาพรวมของเขาอะนะครับ ก็ ในเรื่องของหน้าตาของเมนูก่อน มันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นก็คือปุ่ม shortcut ตัวนี้นะครับ จะมีปุ่มของตัวแผนที่ที่เป็น Navigator ที่ built in ในซอฟต์แวร์ของในรถมานะครับ ซึ่งปกติผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ มันจะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมา แล้วก็จะมีปุ่ม Home ตัวนี้ครับที่เป็นปุ่มเมนูนะครับ ถามเรื่องความลื่นไหลของหน้าจอนะครับ ว่าลื่นไหลไหมเนี่ยนะครับ ไม่สะดุดเลย อันนี้ดีขึ้น อันนี้ผมให้ว่าดีเลย กดปุ๊บมาปั๊บอ่ะกดปุ๊บมาปั๊บเห็นไหมครับ กดมามามาหมดเลย นี่ ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวแอปขออนุญาตแจ้งปัญหาในเรื่องของ หลังจากที่ update software มาจากที่ศูนย์เกตวอลก่อนเลยคือ อย่าลืมนะ ใครที่ไปอัปเดตนะครับ อย่าลืมให้ช่างเขา setting ตัวนี้นะ กระจก ที่เป็น auto 4บานนะครับ ตอนแรกผมขับมากระจกไม่ auto นะ กดลงปุ๊บ auto นะ แต่กดขึ้นไม่ auto แต่ตอนนี้ผมเซตไว้แล้ว ช่างเขาบอกว่าผมโทรกลับไปที่ศูนย์นะครับเขาบอกว่าให้กด ให้ดึงนี่ครับ เห็นไหมเราจะเป็นคู่หน้าคู่หลังใช่ไหมครับ ให้เราดึงค้างเอาไว้ 5 วินาทีคู่กันเลย คู่กันนะครับ เป็น เซตด้านหน้าก่อนคู่หน้าแล้วก็เซตคู่หลังนะครับ ดึงขึ้นมาค้างไว้ 5 วินาทีนะครับ กระจกเขาจะมาเป็นปรับเป็น auto ให้เหมือนเดิม อันนี้กดทีเดียวขึ้นเลย กดอีกทีขึ้นเลย ซึ่งตอนแรกที่ออกมาจากโชว์รูมที่หลังจาก update software ช่างไม่ได้ทำให้นะครับ อันนี้ยังไงให้ช่างทำให้ด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับ เรามาดูในส่วนของอีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนอยากได้เลยคือ โหมดจำเกี่ยวกับเรื่องโหมดการขับขี่ แน่ปกติแล้วรถเรานะครับ Ora Good Cat เนี่ยก่อนจะอัพเฟิร์มแวร์เนี่ยคือเวลาเราตั้งเซตพวกโหมดการขับขี่พวกนี้ครับไม่ว่าจะเป็น auto normal นะครับ สปอร์ตอ่ะ ระดับเครื่องไป เวลาสตาร์ทเครื่องมาใหม่ เขาจะกลับมาเป็นโหมด Eco ตลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากอัพซอฟต์แวร์แล้วนะครับ โหมดพวกนี้จะจำค่าหรือเปล่าอ่ะตอนนี้รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ แอปปรับเป็นโหมดสปอร์ตไว้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าดับเครื่องปุ๊บ สตาร์ทเครื่องมาใหม่ จะกลายมาเป็นโหมด Eco อ่ะแต่ถ้าอัพเสร็จแล้วซอฟต์แวร์ใหม่แล้วปี 2024 แล้ว ดับเครื่องเสร็จเปิดออกมาต้องเป็นสปอร์ตนะอ่ะเดี๋ยวเราดับเครื่องกันก่อนเลย ผมกดดับเครื่องนะครับ ดับแล้วนิ่ง โอเค สักพักหนึ่ง ถ้าสตาร์ทออกมาแล้ว กลับมาเป็นโหมดสปอร์ตแสดงว่าเขาจำค่านะครับ อ่ะเหยียบเบรกสตาร์ทใหม่ครับ นี่มาแล้วท่านผู้ชม เราได้โหมดการจำในเรื่องของการขับขี่กลับมาแล้วนะครับ นี่ กลับมาเป็นโหมดเดิมแล้วโหมดที่เราตั้งค่าไว้ล่าสุดแล้วนะครับ อันนี้ โอเค เยี่ยมครับ อีกหนึ่งส่วน เกี่ยวกับโหมดการขับขี่เหมือนกัน ใครที่ชอบเกี่ยวกับระบบ การขับขี่ที่เป็นแบบ ตัว One Pedal หรือว่าโหมดคันเร่งอัจฉริยะ ทุกคนจะต้องเข้ามาปรับในเมนูนี้ถูกไหมครับ ถ้าเราเปิดปุ๊บ โหมดจะเป็นนี่เลย One Pedal ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราดับเครื่องเมื่อไหร่ One Pedal จะหายไป เบื้องต้นผมเคยก่อนจะอัพซอฟต์แวร์ผมถามทางศูนย์แล้วครับว่าโหมด One Pedal เขาจำค่าได้ไหม ทางโชว์รูมบอกว่าจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูเผื่อฟลุกครับว่าเขาจะจำหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวลองปิดเครื่องนะครับ เหมือนแบบเมื่อกี้เลย ดูซิ แล้วเราเหยียบเบรกกลับมาใหม่นะครับ ในการสตาร์ทเครื่อง กลับมาไหมเฮ้ย กลับมานะท่านผู้ชม One Pedal กลับมาเหมือนเดิม โอ้ยแจ๋วเลยครับ แบบนี้ไม่ต้องมานั่งปรับในหน้าเมนูตัวนี้แล้วนะครับ เท่ากับ Ora Good Cat GT นำเข้าจากจีนของผมนะครับจำค่าทั้งโหมดการขับขี่พวก Sport Normal Auto ได้แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือจำโหมด One Pedal ได้ อันนี้เยี่ยม โอเคครับเดี๋ยวเราให้ดูภาพรวมอีกหนึ่งอย่างเนาะสิ่งที่ผมซีเรียสเลยก็คือการจำค่าการปรับที่นั่งของเราที่มี Memory Seat ให้นะครับ ตอนแรกเนี่ยทาง Great Wall บอกว่าที่โชว์รูมนะครับ ก่อนจะอัปเดตผมจะถามว่าถ้าเรา update software แล้วกลับมาใหม่กลับมาอีกทีนึงเนี่ยที่นั่งที่เราจำค่าไว้ตอนแรกเนี่ยก่อนอัปเดตเนี่ยเขาจำค่าไหมเขาบอกว่าไม่จำแต่ว่าผมกลับมาเปิดดูนะครับท่านผู้ชมเขาจำค่าดั้งเดิมไว้เนาะที่เรา setting เอาไว้เราเข้าไปดูที่การควบคุมรถ แล้วก็การตั้งค่าที่นะ ตัวของ Memory Seat โทษทีนะครับการเราเข้าไปที่ควบคุมตัวรถแล้วเราเข้าไปที่หน่วยความจำเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ อันนี้ผมจำไว้ 3 อันเลย เป็นแบบที่นั่งของผมทั้งหมดนะครับ เขายังจำ mem ทั้งหมด แล้วก็อีกอย่างยัง memory ในเรื่องของกระจกปรับซ้ายขวานะครับ ยังเป็นค่าเดิมที่ก่อนอัพซอฟต์แวร์มาให้อยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็โล่งใจไปนะครับ ไม่ต้องมานั่ง setting เรื่องเบาะใหม่ เพราะว่าเบาะที่นั่งออร่าค่อนข้างที่จะปรับให้เราเข้ากับตัวเราเนี่ย มันค่อนข้างยากครับ เบาะเขาจะแบบมันนั่งแล้วมันจะเมื่อยง่ายหน่อยนะครับ อันนี้ในเรื่องของผมนะครับ ที่ผมใช้งานจริงเองนะ ตัว Memory Seat นะครับเขาก็ยังจำค่าให้อยู่นะ ก่อนอัพซอฟต์แวร์แล้วก็หลังอัพมา ก็ยังเป็นการ setting แบบเดิมเลยครับ และนี่ก็คือรีวิวเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ที่แอปเอารถของตัวเองนะครับ Ora Good Cat GT ผลิตในจีนนะครับ มา update software ที่ตอนนี้กำลังแบบโอ้โหอัปเดตกันเกือบทุกคันเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปที่ลงช้าหน่อยเขาจะอาจจะอัพกันไปก่อนหน้านี้กันเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เลยเอามาทำรีวิวเผื่อใครที่แบบสนใจอยากจะเอามาอัปเดตอัปเกรดซอฟต์แวร์พวกนี้ครับ ก็ดูคลิปนี้เอาไว้นะครับผมเป็นรีวิวคร่าวๆนะ เป็นจุดที่ผมต้องการเท่านั้นนะครับ จุดอื่นข้ออื่นที่มันแก้ไขอย่างอื่นเนี่ย อาจจะยังไม่ได้แก้ไขก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องอาจจะต้องรอนะครับ เรามาสรุปกันนะครับ สิ่งที่ใช้ได้ใช้ไม่ได้ตามในคลิปที่เราลองทดลองใช้จริงเลยนะครับ คือ 1 เลยวิทยุหลังเปิดเครื่องสตาร์ทขึ้นมาเองเนี่ย เขายังเล่น auto อยู่เลยนะครับ อันนี้เมื่อกี้จากที่ให้ดูนะครับเขาก็ยังเล่นนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือเสียบ Apple CarPlay ไว้ดีที่สุดนะครับ ก็ไปซื้อกล่องไร้สายกันมา ก็จะได้ไม่ต้องมี ในเรื่องของการรบกวนของFM เข้ามานะครับ เสียงวิทยุเข้ามาแทรก แล้วก็สิ่งที่ประทับใจเลยคือโหมดการขับขี่จำได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Auto Sport Normal นะครับ ก็ เซตเอาไว้ดับเครื่องสตาร์ทใหม่กลับมาเหมือนเดิมนะครับ อีกอย่างหนึ่งโหมด One Pedal นะครับ อย่างที่ทดลองกันมาในคลิปนะครับจำค่าไว้แล้วด้วยนะครับ อันนี้ก็คือโดยรวมนะครับของการใช้งาน ของ Ora Good Cat ในซอฟต์แวร์ใหม่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตหรือยังชะลอตัดสินใจอยู่ก็ลองดูนะครับ ว่าเหมาะกับการใช้งานเรามากเพียงใดนะครับยังไงฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง APP SKYACTIV ไปด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย